ขนาดอันเอื้อยว่า
25
อันซื้อแล้วตัวใด
255เลขมันบ่เป่าเอาแค่ 25ก็พอว่าซั่น
เออ เออ เพิ่น อันไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี่อยู่อันนั้นพอดีถา
เจ้าของว่าเลขใหญ่
เพิ่นน่ะนะค่ะถาเพิ่นมา
อ่า
เพิ่นไปตั้งซื้อไว้ก็เลยไปเข้าโลตัสเลยออกมาเพิ่นเลยมาซื้อลอตเตอรี่255เพิ่นเลยว่าเลขบ่เป่ามีสองกิ่ง25ว่าซั่น
อืม
ทางนี้เฮาไปนำเลขใหญ่ว่าซั่น
มันไปออกฮานอยบ่
ค่ะ
โอ้
ยาตานุกุตตาคายากุณูสนุคุณนาขอบคุณครับแม่ครับผมให้รวยๆเฮงๆเด้อคัรับผมปรารถนาสิ่งใดขอได้พอสิ่งนั้นให้รับให้ดี
คร บ ครับ ครับสาธุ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 
เงินทองกับแก้วได้มาเทมา
สาธุ
ได้ครับผม น้ำมันเลยครับสินใส่กระสันแซ่บๆของอีแม่นี่ครับ
เออ
อืม
คือสิบ่มีไผแกล้งดอกเมื่อวานนี้ผู้แกล้งเพิ่น
อุตส่าห์บอกแท้ๆว่ามีสองกิ่งสองกิ่งอยู่
อ่า ก็เลยโอ้ยนะ มื้อนี้มาแก้ตัวใหม่เด้แม่มาแก้ตัวใหม่มื้อนี้
ครับผม
เอาห้าน้อยตัวบ่ได้เล่ากะบ่ได้ไปขอ
ครับ ที่พ่อปู่เฮ็ดให้เห็นว่าเหล็กหน้าหน่อยแม่ไปเอาเหล็กไงพุ่นไปเอาเหล็กลาวพุ่นเว้ย ไปนำสินใจว่ามีสองกิ่งสองกิ่งแม่ไปเข้าใจว่าเหล็กใหญ่สินใจว่าเหล็กใหญ่นำบ่ได้ฮอดมือสินใจก็นำว่าอยู่
ไปนำอันเพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วถาม
อยู่สามแยกเขามีหมองซื้ออยู่บ่สิฮานอย
ซื้อในเว็บค่ะ
นี่
ตัวละพันสองพันลงเลยเมื่อวานเป็นคนใจง่ายที่ซื้ออันนี้
35 2,000มาเนี่ย500,000แล้ว โอ้
แล้วก็จน
โอ้ยงานหลังแม่
อีแม่มุตทหารเพิ่นได้นำอยู่เพิ่นว่าก็ส่งใบเบี้ยมาซื้อเค้กให้สินใจสันอยู่เมื่อคืนนะครับใบเบี้ย
ออกมา 2,000
โอ้
นะครับผม
อืม
หน้าหน่อยนะครับผม
ฮานอยลาวนี่บ่รู้จักดอกอยากได้แต่เลขใหญ่นั่นแหล้ว
อืม
เอากระทางยาโสทางมุตทหารเพิ่นขอแต่เด็กลาวเด็กหน้าหน่อยเด็กครับสินใจก็ได้ดุงมันจังซี่เด็กครับผมคันสินใจบ่บอกก็คิดบอกหัวสินใจพ่อใหญ่หัวเขือกนะครับพ่อใหญ่หัวล้านนะครับ
อืม
ยายตาตีเป็นเมียพ่อปู่เพิ่นบอก360ไปเห็น063มันก็เลยบ่ได้
อืม
มันก็เลยได้ตดกระโมตอนที่สินใจมาอยู่ใหม่ๆนะครับยายตาตีบนี่นะครับ
อืม
ก็ได้ถือตดโมยายเพิ่นพ่อใหญ่หัวล้านปู่บอก360ก็คือศูนย์คือลงมันก็เลยเบิดตูดมันก็เลยเสียหลาย เอิ้นพ่อใหญ่หัวล้าน
เออ
แต่ลืมคู่
มาละลืมคู่ผู้ว่า
จนเอิ้นหัวล้านลืมคู่
อืม
ค่ะ
ลาว
อัน ดวงเพิ่นตกแต่ปีกายเนาะ โอ้ย มาอ่านเสริมดวงแล้วดวงตกทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นก็บ่เชื่อ ว่าหลานเว้าเล่น
ครับ
อันนี้ ปีนี้เพิ่นเลยว่า คักแท้เด้อเพิ่นมา มาหับ อันเมียมากับลูกทางพุ่นเขายึดรถตู้แล้ว <laughs> เมื่อวานบ่ทันได้พอข้าวขับรถไปตำตูดรถเขามุนเอฟแหบลูกชายปากเขาอะไร
สินใจก็ช่วยเหลือให้ได้คืนมาอยู่ดีนกน้อยนะครับผมก็ได้บิน
เดี๋ยวนี้อันจนล้นรถ
ลงได้อยู่ดีครับ
อันคนขึ้นรถเพิ่นน่ะ อันบางลาเพิ่นว่าจนล้นรถอันได้ให้หมู่นำกันนะ
กับเรียกเก่าลูกไผ่นะครับลูกไผ่ผู้นี้บ่ดีก็อยากให้สินแสเตหนีเอาผู้ใหม่สินแสว่าบ่ซอยเด้อทางหันนะครับผมไปนำผู้สาวเขากำลังเกิดบอกให้คืนดีกันสินแสก็ได้สันเค้กสินแสก็ซอยเหลือผู้บ่าวกับผู้สาวพุ่นต่อสินแสว่า ฟังผู้หญิงบอกว่าซอยเหลือแน่สินใจสินใจก็จังได้สันเค้กให้ผู้ผัวคืนมา สินใจก็ซอยขึ้นมาต่อสินใจจังได้สันเค้ก
มันขึ้นแล้วบ่บัดนี้
กำลังดีกันอยู่ดีครับ มันไอ้งอป้าใจดำนะครับผมอยากได้เมียบ่อยากแต่งค่าดองสินใจก็ซอยเหลือให้ได้เมียอยู่ดีครับค่าดองมันบ่ได้แต่งอยู่ดีก็ดีพอหำหน่อย
บอกว่านี่มาเจอ วันนี้ปู่เพิ่นละฮ้องอัน มาแม่เมียมึงมาเบิ่งกันเลขนำบัดคอผัวมึงบ่ แล้วพี่ก็เลยแล่นไปเบิ่ง เห็น35
ที่พ่อปู่เพิ่นบอกให้เห็นอยู่ในคออีพ่อเป็นเลขหน้าน้อยพุ่นอีพ่อก็บ่ฉลาดเอาเอง
แล้วก็เล่นตะลาว
บ่เห็น
เล่นตะลาวแม่นะ จะมา
95ก็เห็น
วันนี้สิลองฮานอยเบิ่ง
สินใจนะบอกแม่อยู่หมู่บ้านว่าเด็กใหญ่นำบ่ได้ฮอดมือเด้อแม่เอ้ยสินใจนะว่ามีสองกิ่งเด้อแม่เด้ออยู่
ไปเอาสามกิ่ง บ่มั่นใจคักมั่นใจตอนสิกลับสินชัยผัดเอาให้เบิ่งอยู่นำมืออีก
อืม
ก็ไปออก35คือเก่าเนี่ย ตอนสิกลับนะอันลาปู่แล้วว่าสิกลับผัดมีนกไปฮ้องบอกว่าอันปู่เพิ่นว่าสุอย่าฟ้าวกลับเด้อสินชัยอยากคุยนำก็เลยกลับมาคุยนำลูกอีกกลับมาเพิ่นเลยว่าเบิ่งในมือดูว่าซั่นออกอีกเลย ออกอีกไป35มั่นใจเท่านี้มันบ่ต้องซื้อตัวอื่นละเฮา แม้คันกลับก็ได้หน่อยคันออก35ตรงได้หลาย อยู่นี่935ซื้อตัวเดียวนี่หัน700เลข935วันนี้พี่สาวอยู่กรุงเทพฝากซื้ออีก500ว่าอ้าวทุ่มใส่มันมาทุ่มใส่เลข35 35นี่ซื้อ2,000เลย ใส่เลยว่ะ
ของลาว
เพราะว่าบ่แม่นหยังอยากมา
เพิ่นซื้อเลขลาวบ่
ค่ะอยากมาสร้างอันนี้ให้เพิ่นนะเจ้าของฝัน อันลูกอยู่ว่า มื้ออื่นนี่ <laughs> แม่ได้เลขแล้วมื้ออื่นแม่จะมา60ขวดให้ครบ <laughs> กิน5ขวดไปสักก่อน <laughs> มื้อนี้กิน5ขวดไปสักก่อน <laughs> เมื่อวานน่ะซื้อไงมาหาเมื่อวานนี่เพิ่นไปแกล้งกันเมื่อวาน <laughs> แกล้งกันนั่น กินไปกินมาเอาเครื่องก็ห่อใส่
เออครับผมเดี๋ยวน้อยมันดังเกินไปดังไปเดี๋ยวน้อยมันก็อั้นตายนี่หัวก็บ่ได้
อืม
ยาตานูกุตตาคายากุนูสนูกุตตาคายา
ไม่เพิ่นกินให้ได้
นาคหน่อยครับผมมาวาดน้ำกันเด้อครับผมซอยเดียกันเด้อพ่อปู่แม่ย่าให้มนุษย์เขามีสุขมีใส่ให้ดำให้ด้วยสินใจจังได้เมียงวังอยู่น้ำงาม
อืม
ยาตานูกุตตาคายากุนูสนูกุตตาคายากุนูสนูกุตตาคายาอยู่คนูสนูคุนูสรูคุรูคุรู นี่ครับผมผู้สาวครับผม
ค่ะ
อืม
เมียงวังเด้อครับผม
อืม น้อง
ตาจังบอกแม่นะให้แม่เรียนนำเดินกัน
อันนี้เลขใหญ่เนาะค่ะ
ครับผม
โอ้
แล้วแต่มนุษย์จะตีเอาด้วย ได้ก็อย่าลืมคำเบาคำว่า
ได้ตัวใดแล้วพ่อ
ที่ว่าจั่งใดน้อบัดนี้ตีบ่เป็น
แม่ทายได้บ่
ครับผม
กินลิ้น
ซื่อๆเนาะวันนี้
26
แต่ว่าเออ
แล้วแต่พี่น้องสิตีเอาเนาะ
6 6กับ 8แม่นอีหลีล่ะ
หนูก็ว่า28
ค่ะ
อืม
26ค่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง
ทายเลย
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะเลขใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อของวันที่2พฤษภาคมเนาะค่ะ2565นะคะพี่น้อง ของน้องหนูดีเนาะค่ะ พี่น้องมักกะคอยเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเท่านั้นเนาะค่ะถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดของน้องหนูดี กะ862เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนเบิ่งคลิปหรือว่าที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นที่อยู่ของน้องหนูดีเนาะค่ะแอดก็ได้ลงในคลิปให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่โทรมาเอาตั้งแต่ที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรเนาะค่ะจั่งใดก็ช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจในทางช่องให้ทางแอดมินนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเวลาเดินทางก็ใช้ ระยะโดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปไกลมาไกลก็เติมน้ำมันก็เป็นพันๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางคลิปพอแอดมินได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะพอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องค่ะจั่งใดก็เมตตาสงสารทางช่องนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าโทรมาถามอย่างเดียวนี่ทางช่องนี่ตายแท้ๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิบ่มีค่าน้ำมันเดินทางไปทำคลิปทำข่าวมาฝากมาต้อนเนาะค่ะจั่งใดก็ถ้าบ่มีเวลาอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เปิดถิ้มไว้จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องให้เว้าอยู่ผู้เดียวก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้น้ำมันมันแพงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจั่งใดก็เมตตาสงสารทางช่องนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบ่เบิ่งในช่องนี่ก็ ทางช่องก็สิบ่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวมาฝากมาต้อนเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะเปิดถิ้มไว้ก็ได้เด้อค่ะเฮ็ดงานหรี่เสียงไว้เปิดถิ้มไว้ค่อยๆก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดของน้องหนูดีเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มา เม็ดเดียวแข็งๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง3ตัวเน้นๆส่ำนี้ล่ะค่ะ862เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบางท่านก็ว่าแอดมันตัวน้อยแม่ตาบ่ดีบ่เห็นเนาะค่ะ862เด้อค่ะพี่น้องเด้อก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะชอบจัดขัดผ่านเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ